แล้ววันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทิตินาถ สุคนเขต กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยานันท์ประยุนศักดิ์นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนากรปักษานะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ผู้ชงเมนสินนะคะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภวรรณอภิชาติไตรสอนนะคะประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจนะคะท่านคณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการนะคะรวมถึงคณะผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรานะคะจะได้ ทำบันทึกนะคะตกลงความร่วมมือทางวิชาการนะคะกับคณะวิทยาการจัดการนะคะจริงๆอันนี้ก็มีที่มาที่ไปนะคะเราได้มีการพูดคุยแล้วก็มีการปรึกษานะคะการดำเนินการก่อนจะมี การทำ MOU ในวันนี้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเราต้องการที่จะผสานความร่วมมือนะคะระหว่างทั้งสองคณะนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำเรื่องของการทำการตลาดนะคะจากเดิมเนี่ยค่ะทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็มีเรื่องของการผลิตนะคะเรื่องของการทำวิจัยนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะคะแต่ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าคณะวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นคนวิทยาศาสตร์นะคะฉะนั้นเนี่ยอะไรอะไรก็ตามนะคะก็มักจะอยู่ในแบบที่เป็นรูปแบบทางวิชาการนะคะค่อนข้างมากนะคะแต่เราต้องการที่จะนำเอาผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดจากคณะของเราเองนะคะไปสู่การตลาดนะคะไปสู่ผู้ประกอบการนะคะหรือว่านำไปต่อยอดในเชิงธุรกิจนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางคณะของเราเนี่ยก็อาจจะยังไม่ฝีมืออาจจะยังไม่ถึงขั้นนะคะเราก็ต้องการพันธมิตรนะคะที่จะเข้ามาช่วยนะคะในการขับเคลื่อนนะคะให้การดำเนินงานนะคะในด้านของการจัดการการสอนแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนางานวิจัยรวมถึงผลิตภัณฑ์ของคณะนะคะเป็นไปด้วยดีนะคะดังนั้นความร่วมมือก่อนหน้านี้ที่เราได้มีการพูดคุยกันนะคะก็จะเป็นแนวในเรื่องของการส่งเสริมนะคะในเรื่องของการจัดการการสอนโดยที่อาจจะมีการแลกเปลี่ยนนะคะทางคณาจารย์หรือว่านักวิจัยนะคะรวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆโดยให้นักศึกษานะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็การพัฒนาสู่การตลาดเพื่อพัฒนาเชิงพาณิชย์ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์หลักนะคะของการทำความร่วมมือในวันนี้นะคะก็คิดว่าทางคณะวิทยาการจัดการของเราเนี่ยก็มีคณาจารย์นะคะแล้วก็มีนักวิจัยที่เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการตลาดแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆนะคะแล้วก็ทางคณะวิทยาศาสตร์ของเราเองก็มีในเรื่องของเนื้อหาที่เป็นงานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์นะคะงานวิจัยเชิงลึกนะคะแล้วก็ การค้นพบนะคะต่างๆนะคะที่จะนำไปสู่การต่อยอดนะคะในเชิงวิชาการได้นะคะถ้าเราได้มีการประสานความร่วมมือนะคะระหว่างสองคณะนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะกับตัวมหาวิทยาลัยเองนะคะตัวคณาจารย์แล้วก็ตัวนักศึกษาทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะคะที่ทางคณะวิทยาการจัดการนะคะได้ให้เกียรติกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในการที่จะมาทำความตกลงกันในวันนี้นะคะก็ต้องทางคณะวิทยาศาสตร์เองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะทางคณะวิทยาการจัดการเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้เราได้มีความร่วมมือร่วมกันนะคะค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะทางท่านผู้บริหารนะคะของคณะวิทยาการจัดการนะคะได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะค่ะเรียนเชิญนะคะ
ค่ะก็ทางคณะวิทยาการจัดการนะคะก็มีความยินดีนะคะที่จะได้เริ่ม มีการทำข้อตกลงกันนะคะในเรื่องของการช่วยเหลืองานทางด้านวิชาการนะคะแล้วก็ลงไปสู่ของการปฏิบัติจริงนะคะซึ่ง คิดว่านะคะถ้างานในรอบนี้นะคะหลังจากที่เราเซ็น MOU กันไปแล้วนะคะแล้วมันเกิดเป็นผลงานที่เห็นเป็นรูปธรรมที่มากขึ้นนะคะมากกว่าการแค่เซ็นเอกสารนะคะก็คิดว่าทางผู้บริหารระดับมหาวิทยาลัยก็น่าจะยินดีที่เราทำไปให้มันถึงความสำเร็จได้นะคะก็อยากฝากทีมงานของทั้งสองฝ่ายนะคะที่จะร่วมมือกันหลังจากที่เราเซ็นวันนี้ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมนะคะที่มากขึ้นกว่าเพียงแค่การเซ็นเอกสารนะคะว่าเราจะทำอะไรไปได้แค่ไหนนะคะแล้วก็ออกมาให้เป็นชิ้นเป็นอันในเรื่องของผลงานนะคะแล้วก็จะได้นำเสนอให้ผู้บริหารระดับมหาวิทยาลัยได้ทราบต่อไปค่ะซึ่งทางคณะวิทยาการจัดการก็ยินดีอย่างมากนะคะที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะในงานเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นของทางวิทยาศาสตร์นะคะที่จะส่งข้อมูลต่างๆที่ได้ทำวิจัยและพัฒนาในส่วนต่างๆที่มันออกมาเป็นผลงานที่อาจจะขึ้นหิ้งไว้หรือว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็อาจจะปัดฝุ่นเอามาดูแลว่ามันจะมีนวัตกรรมอะไรเพิ่มเติมในส่วนของวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็พัฒนาตรงนั้นมาต่อยอดกับทางการทำแพคเกจจิ้งหรือการทำการตลาดและการขายรวมถึงการบริการลูกค้าหลังการขายหรืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันจะน่าจะเพิ่มเติมไปได้นะคะแล้วก็น่าจะตอบโจทย์การคุณภาพของทั้งสองคณะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ในลำดับถัดไปนะคะ ขอขอบพระคุณท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการและคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างสูงนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านคณบดีทั้งสองฝ่ายค่ะ ลงนามในบันทึกข้อตกลง
น่าจะมาถ่ายข้างหลังนี้มากกว่า
MOU นะคะ พร้อมนะคะ
ต้องปรับมุม
ค่ะ รบกวนค้างท่าไว้ด้วยนะคะ
ต้องปรับมุม
1 2 3 ค่ะ
ต้องปรับมุมนี้
ค่ะ ได้แล้วค่ะอาจารย์สักครู่นะคะ 1 2 3 ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ รบกวนขอเรียนเชิญพยานทั้งสองฝ่ายค่ะ พยานทั้ง ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะเป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรสิทธิ์ทรงม้า แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุดมศักดิ์กิจทวีนะคะ ก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐกิตาฟลอเรนไทน์ค่ะ ส่วนทางคณะ วิทยาการจัดการนะคะ ก็จะเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนากรปักษานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภุชงค์เมนศิลป์แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภวรรณอภิชาติไตรสอนนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอรบกวนชูบันทึกข้อตกลงค่ะ เพื่อถ่ายภาพนะคะ สักภาพนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รบกวนเปิดกล้องเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ให้สัญญาณนะคะ 3 4 ค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านคณบดีแล้วก็ท่านรองคณบดีนะคะรวมถึงท่านประธานหลักสูตรอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติคณะวิทย์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะมีกิจกรรมนะคะเร็วๆนี้นะคะเราจะติดต่อไปโดยด่วนเลยนะคะเพราะว่าเราก็มีงานที่ต้องการ การตลาดเป็นด่วนอยู่นะคะต้องขอบพระคุณมากนะคะทุกท่านเลยค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ส่วนบันทึกข้อตกลง MOU ฉบับจริงนะคะ ทางคณะวิทยาศาสตร์เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วจะ
ต้องส่งสลับกันป่ะ
ขอความอนุเคราะห์ให้ท่านคณบดีแล้วก็ท่านผู้บริหารลงนามฉบับจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบพระคุณ คณะผู้บริหารทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างสูงนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งวันขอบคุณนะคะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ ปิดเรียบร้อยไหมคะน้องอ๋อย
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ